แน่นอนที่สุดมีหลายคนเป็นห่วงเมื่อวานนี้ภาพหนึ่งที่เราเป็นห่วงมากๆก็คือตำรวจเป็นทีมไล่ล่าทางด้านของนักโทษชายแป้งแล้วปรากฏจำได้ไหมขอเปิดภาพเมื่อวานที่หามลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ปรากฏว่าไปโดนต่อหัวเสือต่อยคุณผู้ชมฮะเอาภาพที่หามลงมาก่อนนะฮะหลายคนก็บอกว่าในตำรวจท่านนี้ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเพราะว่าก็คือสิบตำรวจโทสราวุธโพธิยาเนี่ยนะครับเป็นตำรวจตระเวนชายแดนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะทีมงานเปิดภาพขึ้นมาเลยฮะอย่างรวดเร็วเลย
ค่ะ ใช่ อืม อืม ค่ะ อืม
เพราะประเด็นก็คือว่าวันนี้เดี๋ยวจะเห็นอีกมุมหนึ่ง
ค่ะ
หลังจากเกิดเรื่องเสร็จสรรพแล้วเนี่ยนะครับคืออย่างที่บอกว่า ทางฝั่งของต่อหัวเสือเนี่ยเข้าใจว่าระหว่างที่ลาดตระเวนเนี่ยแล้วเหมือนกับอาจจะไม่รู้ใช่ไหมก็เลยเหมือนกับไปเหยียบรังมันเข้าคุณผู้ชมครับ
อืม หลังจากนั้นก็มาต่อเจ้าหน้าที่นะคะ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่จากค่ายนเรศวรอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะคุณผู้ชม
นี่คือภาพตอนวินาทีที่กำลังช่วยขึ้นมาเพราะว่าจะต้องเอาขึ้นจากป่านะฮะ
ลำเลียง ใช่ค่ะ ค่ะ
ทีมงานไปเอาภาพเมื่อวานนี้มาด้วยนะฮะ ภาพเมื่อวานตอนที่หามลงจากเครื่อง และนี่คือตอนที่ช่วยทางด้านสิบตำรวจโทสราวุธ
ค่ะ
นี่ฮะ เห็นใช่ไหมฮะ
ใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็น ใจเย็นจะถึงหมอแล้วน้องใจเย็น ใจเย็นน้องใจเย็นจะถึงหมอแล้วน้องใจเย็นสู้ไว้สู้ไว้ สู้ไว้สู้ไว้น้อง สู้ไว้น้องสู้ไว้ลงพื้นแล้วลูก ลงพื้นแล้วลงพื้นแล้วใจเย็นน้องใจเย็น จับขาพี่ไว้เออนะบีบไว้บีบขาพี่นั่นนะ บีบขาพี่นั่นไว้ใจเย็น บีบขาพี่นั่นไว้ ใจเย็น ดูพี่พี่ดูเท้าเท้าเขาจะเก่งอ่ะเท้าเขาเท้าเขาจะเก่งมากเลยเท้าเก่งตันตัน ใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็น ลงแล้วลงแล้วหมอมารอแล้ว
เห็นนะครับนี่คือวินาทีตอนที่ทางด้านสิบตำรวจโทสราวุธเนี่ยเกร็งแล้วก็หมดสติคุณผู้ชมจะเห็นคือภาพขวามือเมื่อวานนี้เนี่ยตอนที่เราเห็นคือลำเลียงออกมาแต่คุณผู้ชมจะไม่เห็นว่าการช่วยไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะ
อืม
แล้วเนี่ยฮะนี่คือเหมือนกำลังปั๊มหัวใจ
ค่ะ
แล้วดูเหมือนกับตำรวจคนนี้ไม่ได้สติจริงๆแสดงว่าฤทธิ์ของต่อหัวเสือเนี่ยมันแรงมาก
ใช่ แรงมากค่ะ
แล้วมันอยู่ในป่าด้วย
อืม
นี่เป็นทีมที่ต้องไปไล่แป้งนะฮะ นี่ฮะ วินาทีนี้คือวินาทีสำคัญก็คือ เอาขึ้นเครื่อง ขอดูภาพตอนชักลากหน่อยก็ได้นะฮะเห็นบอกว่าคือเขาต้องอะไรนะไปล็อกตัวกลางป่าแล้วก็ดึงขึ้นมาบนเฮลิคอปเตอร์เนี่ยนะฮะที่คุณผู้ชมเห็นดึงอย่างนี้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนที่ขึ้นมาบนฮอเนี่ยดูเหมือนกับคือตาลืมแต่เหมือนน้องเขาพูดไม่ได้แล้วเห็นเขาเก่งไหมฮะ
ค่ะ
เนี่ยฮะ ผู้ชมครับล่าสุดนะฮะตัวของน้องตำรวจตระเวนชายแดนท่านนี้นะครับนำตัวส่งไปที่โรงพยาบาลตะโหมดตอนนี้น้องปลอดภัยแล้วนะครับและนี่คือพี่ๆตำรวจเนี่ยเขาส่งมาให้ดูว่าการจะช่วยเหลือตำรวจแม้กระทั่งบาดเจ็บทำไมถึงต้องสร้างลานจอดฮอชั่วคราวเพราะอย่างที่บอกนี่แค่โดนต่อยังไม่นับรวมว่าเอาจริงในป่ามันมีเสือสิงอะไรต่างๆอีกถูกไหมฮะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้แหละฮะเป็นเหตุผลที่ทำไมถึงต้องสร้าง ลานจอดฮอ
อืม
ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกนายนะครับเพราะวันนี้เราเพิ่งเห็นภาพว่าเออเวลาเขาไปล่าทางด้านของคนร้ายซึ่งมีค่าหัวหนึ่งล้านมันไม่ใช่ง่ายเวลาเข้าป่าขณะเดียวกันเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูเอากลับมาตรงนี้ฮะนี่คือวินาทีที่น้องตอนนี้ปลอดภัยหลายคนอยากเห็นภาพว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างปลอดภัยภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ลุยน้ำเป็นคลิปเปิดขึ้นมาให้ดูหน่อยนี่จะเป็นอีกชุดหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
ชุดเนี่ยมันจะมีสองทางคือพัทลุงกับตรังอย่างที่เราเล่าทุกวันเนี่ยนะฮะเทือกเขาบรรทัดเขาตั้งศูนย์เอาไว้สองที่แล้วสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็จะอบขนามเอ่ออบเขาเรียกนะ
ใช่ ค่ะ อบล้อม
ขนาบ
อ่า
ขึ้นไปทั้งสองด้านคือตรังกับพัทลุงคุณผู้ชมดูภาพนี้ฮะ เมื่อกี้เห็นตอนที่เผด็จศึกกับต่อแล้วเจ้าหน้าที่เจ็บนี่ก็จะเป็นภาพที่เจ้าหน้าที่บุกป่าฝ่าดงในการลุยป่าลุยโคลนเพื่อจะต้องเข้าไปล่าแป้งเห็นบอกว่าวันนี้เองเนี่ยจุดสำคัญเลยเนี่ยนะครับก็คืออย่างตรงพื้นที่ก็คืออุทยานแห่งชาติป่าโตนเตะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซึ่งแน่นอนที่สุดเจ้าหน้าที่เขาจะอยู่ทั้งตีนเขาทั้งบนเขาแล้วก็โอบรอบทั้งหมดแล้วเป็นยังไงจิตดีภาพนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะจะเห็นว่าลุยน้ำนะคะคุณผู้ชมและแน่นอนว่าเหตุการณ์นี้บางช่วงบางตอนต้องใช้มอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะเขาจะมีการระดมมอเตอร์ไซค์กว่าห้าสิบคันมาขับรถเพื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งชุด
ขึ้นไปตาม เชิงเขาจริงๆผมไม่แน่ใจรู้สึกจะมีข้อมูลนะฮะสี่ชุดที่ล้อมเขาทั้งหมดเดี๋ยวถ้าได้แล้วเปิดข้อมูลขึ้นจอเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ประเด็นก็คือล่าสุดวันนี้หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาต้องระดมเจ้าหน้าที่ในการไล่ล่าภาพมุมอื่นๆ ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นแค่คลิปบางส่วน
อืม
ที่ตำรวจเขาถ่ายกันเอง
ค่ะ
แล้วเขาก็เหมือนให้ดูว่าชีวิตเขาเนี่ยต้องอย่างเงี้ย
ลุยน้ำไป
ที่คุณผู้ชมเห็นแต่ภาพที่ผู้สื่อข่าวเราตามเข้าไปเนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วว่าพวกเขาลำบากเนี่ยนะฮะทั้งเรื่องการกินอยู่ล่าสุดวันนี้
ค่ะ
ทางทีมข่าวช่องแปดของเราเองเนี่ย เราได้มีโอกาสไปพูดคุยกับร้อยตำรวจตรีฉกาจแก้วมรกตเป็นรองสารวัตรกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษนะฮะของสืบภาคเก้า เปิดคลิปคู่ขนานขึ้นมาด้วยเมื่อกี้นี้ คุณผู้ชมจะเห็นเนี่ยนะฮะว่าเอาจริงๆชุดนี้จะต้องขึ้นไปผลัดเวรกับชุดที่ไปอยู่ในป่า
ค่ะ อืม
ชุดที่อยู่ในป่าเนี่ยเวลาขี่มอเตอร์ไซค์ไปได้ระยะหนึ่งเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยบางช่วงก็ต้องเดินเท้า
ใช่ค่ะ
เราก็ถามเจ้าตัว ว่าจริงๆแล้วพี่แล้วพี่เข้าไปเนี่ยล่าเสี่ยแป้งเนี่ย
ค่ะ
พี่ต้องพกอะไรกันไปบ้าง
อ่า
ปรากฏว่าทางด้านของผู้หมวดฉกาจบอกกับเรานะครับบอกว่าอย่างแรกข้าวเหนียวหุง
หุงสุก
หุงสุก
ใช่ค่ะ
จะเป็นที่ทำให้เขาบอกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันจะได้ไม่เน่าเพราะในป่าฝนมันตกวันนี้
อืม
เปิดเสบียงนะฮะของทางเจ้าหน้าที่ ว่าทั้งหมดมีอะไรอีกครับจิตดี
ค่ะมีไข่ต้มสุกนะคะพร้อมกับน้ำปลามีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบเป็นถ้วยมีปลากระป๋องและก็น้ำเปล่าค่ะซึ่งเสบียงทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยนะคะจะต้องเตรียมให้พอสามวันค่ะ นี่นะคะเพื่อที่จะไป
แล้วมันมีจุดหนึ่งวันนี้ก็คือเรื่องไข้ป่า
ค่ะ
กำลังจะบอกว่าประเด็นสำคัญเลยเนี่ยเจ้าหน้าที่เห็นบอกว่าต้องพกไอ้พวกยากันยุงไปด้วย
ใช่
นี่จริงเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ร้องขอนะเรื่องการบริจาคยากันยุง
อืม
ไม่งั้นช่องแปดจะเปิดรับให้เลยและเดี๋ยวจะให้น้องเอาไปให้สำคัญที่สุดคือนอนอยู่ในป่า
ค่ะ
แล้วมันจะต้องมีเรื่องของยุง
อืม
ถามบอกพี่เวลาเข้าไปในป่าเนี่ยอยู่ยังไง เออรู้สึกมันจะมีภาพที่น้องนริศเนี่ยเคยเข้าไปในป่าแล้วจะไปเห็นที่เขาตั้งแคมป์กองไฟอ่ะลองเอาขึ้นภาพมาหน่อยสิฮะ มันจะมาสอดรับกับภาพนี้ที่เขากำลังจะลำเลียงอาหารขึ้นไป
อืม
และประเด็นก็คือเขายอมรับเนี่ยนะครับว่าการสับเปลี่ยนกันแบบนี้ก็ต้องทำมันมีมุมหนึ่งก็คือว่าล่าสุดเขาเองเนี่ยบอกทุกคนเลยวันนี้เข้าป่าสิ่งที่จำเป็นคือยาแก้ปวดเคาน์เตอร์เพน
ค่ะ
อันนี้เอ่ยชื่อให้เขาได้เลยเผื่อเคาน์เตอร์เพนดูอยู่นะฮะส่งมาช่วยเขาหน่อยก็ดี
อืม เพราะเราต้องเดินป่ามันเมื่อย
มันปวดขา
ใช่
นี่ยังไม่นับจริงๆแล้วอาศัยยาเส้นกันทากด้วยนะ
อ๋อ
และเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะได้งบมาสนับสนุนแต่ประเด็นก็คือมันไม่พอนะฮะ
ค่ะ
บางคนเห็นบอกต้องซื้อกันเองด้วย
อืม
ส่วนใหญ่จะมีแค่เสบียงเนี่ยนะฮะในการที่จะเอามาแจก แล้วก็ไอ้พวกยากันยุงเนี่ยไม่มีเคาน์เตอร์เพนก็ต้องยอมรับว่ามันแพง
อืม ค่ะ
ในราคาที่สำหรับพี่ๆตำรวจเขาใช่ไหม
ที่ต้องใช้นะกับกำลังเจ้าหน้าที่
ต้องใช้นวดเวลามันปวดเมื่อยเนี่ยนะฮะ
อืม
เดี๋ยวถ้าใครดูลุยชนข่าวอยู่ติดต่อมาได้นะและเดี๋ยวจะเอาไปให้เพราะเขาต้องการจริงๆสี่ร้อยกว่านายนะฮะสับเปลี่ยนกันขึ้นเขา
ค่ะ
เนี่ยฮะแล้วต้องอยู่กันอย่างเงี้ย แล้วสิ่งหนึ่งก็คือพวกยาแก้ปวด ถ้าเจ้าของผลิตภัณฑ์ยาแก้ปวดดูอยู่แก้ไข้
อืม
ติดต่อมาหน่อย
ช่วยเหลือกัน
พี่ๆเขาต้องการนะฮะ
ค่ะ
สี่ร้อยกว่าคนเห็นบอกเข้าไปเนี่ยบางคนเริ่มไอเริ่มจามแล้วนะเพราะตำรวจเนี่ยมาจากหลายจุดถูกไหมฮะ
อืม ใช่ค่ะ
บางคนเนี่ยเขาก็ไม่ชินกับสภาพป่า
อืม
นี่เลยเปิดภาพให้ดูว่าเขาอยู่กันยังไงกลางแดดกลางป่ากลางฝนล่าสุดลองฟังเสียงผู้หมวดฉกาจหน่อยนะฮะบอกว่าเอาจริงแล้วบอกอีกอันนึงเออลืมเล่าเขาบอกคุณเชื่อป่ะพวกผมขึ้นเขาเนี่ยนะอาหารก็ต้องถือมอเตอร์ไซค์ก็ต้องขี่ปืนก็ต้องสะพาย
ปืนก็ต้องแบกอืม
ยาก็ต้องพก
อืม
อีกอันหนึ่งเสื้อเกราะหนักนะฮะเขาบอกไม่ใส่ก็ไม่ได้ไม่รู้ว่าไอ้แป้งมันจะยิงพวกเขาเมื่อไหร่นั่นคือความลำบากสี่ร้อยกว่าชีวิตต้องล่าไอ้แป้งให้ได้ฟังเสียงเขาเปิดใจฮะ
ค่ะ
เตรียมเตรียมเตรียมพร้อมจะขึ้นครับกำลังจะขึ้นเดี๋ยว อีกชุดหนึ่งอีกสี่คนครับกำลังมาเสริมอยู่ครับ
ค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไป
อืม ทางชุดพี่เนี่ย เวลาขึ้นไปเนี่ย มี มีอะไรขึ้นไปไว้ใช้สำหรับประทังชีวิตบ้าง
ก็มีไข่ต้มครับ มันจะอยู่ได้สักประมาณสองสามวันมาม่าปลากระป๋อง
อืม
แล้วก็ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียว
อืม
สุกแล้วบางทีก็ผ้ารองนอนเพราะมันชื้นบางทีมันเปียกลองรอง
อืม การที่ขึ้นไปข้างบนนี้อะค่ะ มัน มันเป็นตรงจุดไหนอะคะ ที่จะแบบเราจะไปทำอะไรบ้างตรงนั้น
เห็นว่าไป ลาดตระเวน คอย คอยดูว่าเผื่อ
ค่ะ
เสี่ยแป้งนี่จะลงมา
อา ตอนนี้กำลังเจ้าหน้าที่ ก็คือเตรียมความพร้อมหมดแล้ว วันนี้ขึ้นไปเสริมใหม่ อ่า เปลี่ยนกันก้างนาย
ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนกำลังครับกำลังกองลงมาครับชุดใหม่ขึ้นไปอยู่แทนครับ
ใช้เวลาอยู่ข้างบนกี่วันคะ กี่ ชุดหนึ่งแบบนี้
ประมาณสามวัน สามวันสองคืนหรือไม่แน่อาจจะ
อืม
สี่วันสามคืนก็
อืมแล้วก็จะสับเปลี่ยนเป็นอีกชุดใหม่มาแทน
ยังยัง ครับผมครับก็สลับ
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะนี่คือความลำบาก
ค่ะ
ยาเส้นเนี่ยไม่ใช่เพราะแค่ดูดเท่านั้นนะฮะกันทากอีกและนี่ยังไม่นับรวมไอ้พวกกันยุงอีกเนี่ยนะฮะและยังไม่นับรวมเคาน์เตอร์เพนทาแก้ปวดเมื่อยอีก และล่าสุดเนี่ยฮะความลำบากของพวกเขาคุณผู้ชมผมให้ดูนะฮะสี่ร้อยกว่าคนเนี่ยจะอยู่ทั้งเขาเรียกอะไรนะกลางเขาตีนเขาทั้งสองภาคจังหวัดใช่ไหมพัทลุงกับตรังขอขึ้นผังให้ดูเต็มๆนะฮะวันนี้เขาแบ่งกำลังไล่ล่าเสี่ยแป้งเนี่ยออกมาเป็นสี่ชุดชุดที่หนึ่งเลยก็คือตรงเรนใจกลางเทือกเขาก็คือชุดนี้จะเป็นชุดแม่นปืนจุดที่เลยจากบ้านตระขึ้นไปและเป็นจุดที่สงสัยว่าแป้งกำลังซ่อนตัวอยู่ส่วนชุดที่สองก็คือเส้นทางลงเขาอันนี้ก็น่าสนใจจะใช้ชุดของพัทลุงเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่าถ้าแป้งมันหนีลงเขาก็ต้องเจอชุดนี้สกัดอีกเหมือนกันส่วนทางขึ้นต่างๆอันนี้ก็ต้องใช้ชุดของพัทลุงในการฝั่งของพัทลุงในการดูว่าทางขึ้นมันจะมีทางไหนที่คิดว่าก่อนหน้านี้ถ้าแป้งมันจะลงทางนี้และมันอาจจะลงทางขึ้นก็ต้องตั้งด่านสกัดเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้จะแบ่งเป็นสี่พื้นที่ในการสกัดไล่ล่าเสี่ยแป้ง